สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วครับช่อง YouTube หมอปลายพรายกระซิบภาษาไทยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ใช่แล้วใช่แล้ว
อยากรู้อะไรถามมานะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะเรื่องราวของอินเดีย
ใช
นะครับ เพราะว่าเราอยู่กับครูรุ่งครับผม
่ อืมใครเป็นแฟนคลับครูรุ่งตอนนี้ก็ถามมาได้เลยนะคะเราจะเริ่มเพิ่มแฟนคลับให้ครูรุ่งอยู่เรื่อย
จ้า เอ ใช่ ใช่ นะครับก็ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ
ๆอืม
ไปอยู่อินเดียก็5ปี
จ้ะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วจำได้ไงฮะ5ปีแล้วก็โอ้โหไปตั้งแต่วันที่ไม่รู้ภาษาจนกลายมาเป็นคนที่เก่งภาษาอินเดียไปโดยปริยาย
อืม
มันไม่เชิงเก่งค่ะแต่ความรู้สึกว่าด้วยณตอนนั้น
อืม อืมอืมอืม
ต้องเอาตัวรอดเนาะ
อ่า
เออโอ้ดี
<laughs> ต้องเอาตัว
ใช่
อย่างนะ
รอดต้องเอาตัวรอด
มนุษย์ต้องเอาตัวรอดใช่
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
คือตัวรอดในเรื่องการเรียน
อืมครับ
ใช้ภาษาอังกฤษนู่นนี่นี่นั่น
อ่า
อืมอืม
ด้วยสโลกที่เราเรียนมันก็เป็นทั้ง สันสกฤต
อ่
อืม
ทั้งสันสกฤตเนาะทมิฬนาดู
า โอ้โห
อืมโอ้โหทำไมจะดู
อ่ะ ก็ใช่
โอ้โห
คือสันสกฤตแล้วก็ตารากูเนื่องจากภารตนาฏยัมเนี่ยต้นกำเนิดเขาไปทางอยู่ทางใต้
โอ้โห
โอ
โอ้โ
มันก็
้
ห
เลยแบบมันก็เลยเป็นเหมือนคล้ายๆสโลกที่มันแบบเราไม่คุ้นชิน
อืมอืม
อื
เราก็ต้องแบบ
ม
หนักกว่าหนักกว่าเพื่อนอินเดียด้วยกันนิดนึง
อืมอืม
หลายภาษาเลย
แต่ ใช่แต่อาศัยความรัก
อ่
อืม
แล้วก็ช
า
อืมอืมอืม
อบล้วนๆเลย
จริง
ล้วนๆ my passion ล้วน
อ่า
ใช่เพราะไปอยู่กับคุณลุงมาตั้งแต่กี่รอบกี่รอบเนี่ยจะได้ยินแต่ว่า
ๆเออ
ชอบละ
อืมอืม
ใช่
อยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันทุกอย่างมีความสุขจริงๆ
อยู่ได้ให้กลับไปอีกก็ได้ค่ะ
โอ้โหใช่ไหมอยู่
เออ
ถ้าใครส่งตั๋วเครื่องบินมาอะไรมาให้หนูไปอยู่อินเดียเดือนหนึ่งขอบคุณค่ะ
สบายๆเลย โอ้ โอ้ยินดีเลยไปอยู่ได้
<laughs> ยินดี
ยินดีเลย
หนูอยู่ได้
นะสังเกตที่คุยกันมาหลายเทปเนี่ยเรื่องราว
หนูอยู่ได้
อืม
ต่างๆก็คือวรรณกรรมอินเดียต่างๆก็มุ่งไปทางใต้ใช่ไหม
ใช่มันจะเป็น
เป็นจุด
เนื่องจากเผอิญภารตนาฏยัมอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นนาฏศิลป์ที่
อืม
ใช้สำหรับ
อืม
การบูชาเทพเจ้าการ
อืม
อืม
สรรเสริญเทพเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นท่ารำบทสวดหรือเรื่องราวที่ใช้แสดงมันจะเกี่ยวข้องกับพวกเทพเจ้าซะส่วนใหญ่
อืม อืม อ่า ซึ่ง moment ต่างๆรวมถึงเส้นทางของน้ำก็อยู่ทางใต้ซะส่วนเยอะใช่ไหม
ใช่ เรา
อืม
การเดินของเส้นน้ำภูเขาจะมาจากทางใต้ซะเยอะ
เลย ใช่เราเลยเหมือนประมาณว่าอย่างเราจะแสดงการแสดงชุดหนึ่ง
ครับ
เราก็ต้องรู้ประวัติ
โอ
อ๋อ
รู้ประวัติรู้ที่มาในเหตุการณ์นั้นๆเราถึงจะมาตี
้ ครับ อืม ตีโจทย์ตีค่า
ท่า ตีท่า
อืม
ทำอารมณ์ทำความรู้สึกได้
อืม
แต่เราไม่อินกับเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรา
อืมอืม
อ่า
ก็ต้องรู้ทั้งหมดนะ
ใช่อย่างเช่นเหมือนเขาพูดถึงอะไร
อ่าอ่าอ่า
พูดถึงอะไรตอนนี้ทำอะไร
อืม
ณตอนนี้เพราะว่าเทพแต่ละองค์อ่ะ
อืม
มีเรื่องราวอวตารนู่นนี่นี่นั่นภารกิจมากมายเพราะ
อืมอืมอืม เทพก็มีภารกิจ
ใช่เพราะเพลงการแสดงชุดหนึ่งมันไม่สามารถเล่าชีวิตเทพได้ทั้งหมด
อืม
โอ้มันก็ต้องมาเป็น
เออ
ถูกไหม
เลือกแค่
ตอนๆเป็นช่วงๆ
ใช่
ภารกิจ
ตอนนี้
อืม
เอา
เล่าถึงตอนนะกฤษณะตอนเด็ก
อืม
อืม
อ่ะตอนนี้เล่าถึงแม่กฤษณะกำลังเหมือนกล่อมลูกอะไรมันจะเป็นเหมือนเป็นช่วงๆใช่เป็น
อ๋อก็เป็น part ของเขา
part ในเหตุการณ์นั้น
ภารกิจนะครับไม่ใช่เทศกิจนะ
ๆค่ะ
เอาสักมุกหนึ่ง
ภารกิจ
จ้าภารกิจ
มุกแป๊กมากอ่ะพี่ชาติสู้
อ่า
มุกรอบดึก
มุกหนูไม่ได้เลย
เอามาวันนี้ตำนานเทพต่างๆวันนี้จะมาเล่าเรื่องเทพของอินเดียวันนี้จะเล่าเรื่องเทพอะไรครับ
อืม
พระพรหมไหม
โอ
เอ
พระพรหมกับพระสรัส
้
อ
วตีไหม
ว้าว
เพราะว่าเราน่ะ
ค่ะ
มาเป็นคู่อืม
จะสังเกตนะคะ
ครับอาจารย์
คือจากที่ตอนนั้นอยู่
มา
มา
อินเดียน่ะ
คึกแล้วมา
ตื่นเต้นคึกแล้ว
ตอนที่อยู่อินเดียน่ะมันสังเกตว่าตามวัดต่างๆจะไม่ค่อยมีเทวาลัยหรือว่ามีวัดของพระพรหม
อ่ะมา
ไม่มีเลยแหละ
อ๋อ
ใช่จะเรา
เออ
เออไม่ค่อยเห็น
ไม่กล้าพูดคำว่าไม่มีเพราะเราไม่ได้ไปทั่วอินเดียทุกทุกครั้งแต่ด้วยความที่อยู่มา5
น้อยมากอืม น้อยมาก
ปีไม่เห็น
อืม
อ้าว
แต่พอมาเมืองไทยเนี่ยทุกมุมทุก
<laughs> ทุกสี่แยกไฟ
ทุกมุมทุก
อ่า
แดงค่ะ
ห้าง ทุกห้าง
อ่
อ๋อ
ทุกอะไรก็จะมีพระพรหม
า
อืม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 
อ่า
เผอิญก็เลยแบบ
แปลกจัง
ใช่ก็เลยเปิดพระเผอิญว่า
หรือว่าเทวาลัยสร้างยากที่โน่นหรือเปล่า
ได้ไปอ่าน มันคงไม่ใช่แบบนั้น
สร้างได้ทุกองค์ยกเว้นพระพรหม
โอเค
อ่าใช่ก็เลยลองก็เลยศึกษาแล้วก็ไปถาม
อืมอืม ครับ
อืม
สรุปว่า
คือมันมีอยู่มันมีตำนาน
อืม
อันนี้ตำนานที่ถามมาใครอาจจะมีตำนานอื่นก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ
อ่าก็พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาอ่า
มาแลกเปลี่ยนกันนะคะที่ตำนานที่เราได้ไปถามเพื่อนเนาะถามครูบาอาจารย์เขาบอกว่ามันมีตำนานมาว่า
อ่า อืม
พระพรหมเนี่ย
อืม
จะเป็นเทพที่เป็นเทพผู้สร้าง
อ่า
แล้วก็คู่กับพระแม่สรัสวตี
อืม อ่าครับผม
เนาะหรือเราจะเรียกคนไทยเรียกสรัสวดีแต่อินเดียจะออก
อ่า
อ่า
เสียงเป็นต่อเต่า
อ่าอ่า
สรัสวตี
อืม
นะคะสรัสวตีนี่คือเทพีแห่งอะไรคะแห่งศิลปวิทยา
ครับผม
อืม
หรือว่าเป็นผู้ที่ถือวีนานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่
วีนาก็คือ
วีน
ไม่ใช่กีตา
entertain
า
ร์นะพินพิน
อ่า
เป็นพินอินเดียนะคะ ว่าทำไมถึง
ชอบ
ไม่บูชาพระพรหม
อืมอืม
มันมีอยู่สองเหตุการณ์
เอาละ
อืม
เหตุการณ์แร
มา
มามามาขยับเข้ามาใกล้ๆครับมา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 
กเนี่ยเขาเชื่อบอกว่าเขาเชื่ อว่า
อ่า
ตอนที่กำเนิดตอน
อืม
อืม
ที่เหมือนกำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบช่วงที่จะมีเหมือนแสงแสงหนึ่งเขาเรียกว่าเหมือนอนันต์
อืม
อันนั้นแปลว่าแสงแสงหนึ่ง
อนันต์เป็นผู้ที่เหมือนแบบเป็นก่อเกิดของการกำเนิดจักรวาลเลยนะคะเสร็จแล้วก็มีก็เหมือนสร้างพระพรหมกับพระนารายณ์
อืม อ่าโอเค อ่า
อืม
อ๋อ
ขึ้นมาเนี่ยพร้อมกัน
คู่กัน
อืม
ใช่โดยที่เราเห็นว่า
พระพรหมกับพระนารายณ์
พระพรหมเนี่ยจะออกมาจากสะดือออกมาจากเป็นเหมือนแบบนั่งอยู่บนดอกบัวมาจาก
อ
พระนารายณ์เพ่
อ่า
า
ราะจะเกิดมาพร้อมกัน
อืมอืม
อ่า
แต่ทีนี้เทพก็คงสงสัยเนี่ยเฮ้ยแกเกิดก่อน
ก่อนไปก่อนหลัง
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
ฉันเกิดหลัง
อ่าใครใหญ่กว่า
เหมื อนพวกฝาแฝดอะส่วนมากจะบอกว่าใครแฝดพี่แฝดน้องฉันเกิด
อ่า โอ
เออ
ก่อนแก้เกิด
ยเห็น
อ่
หลังประมาณ
ภาพเลยนะเนี่
า
นั้น
ยเออ
ก็เลยก็เลยด้วยความที่แบบอ่ะถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็อย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ให้แต่ละคนน่ะเหมือนไปพระศิวะ
อืม
อืม
มหาเทพบอกแหม
อ่า
อืม
ให้เกิดมายังจะมีปัญหาเนาะอะไรอย่าง
อ่า
เออ
เงี้ย
อ่า
ก็เลยถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันให้ท่านน่ะลองไปหาคำตอบด้วยตนเอง
อืม โอ
อ่า
้
ก็คือด้วยพระพรหมเนี่ยเทพผู้สร้างเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นคือจะอยู่เหมือนแบบสวรรค์ขึ้นข้างบน
ก็ขึ้นข้างบนฉันก็จะขึ้นข้างบน
ส่วนพระนารายณ์เนี่ย
อืมอืม
เป็นเทพที่อยู่ในเกษียรสมุทรเนาะก็จะอยู่ข้างล่าง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบก็จะเหมือนแต่ละคนก็ขึ้นข้างบนไปให้สุด
อ่า บนกับล่าง อ่า
คือให้ไปหาจุดจบจุดกำเนิดถ้าใครหาได้ก่อน
เอา อ๋อ
คนนั้นก็ถือว่าชนะ
บนล่าง
อืม
ไม่เล่นเกมไม่เล่นเกมให้สุดเลยถ้าใครถึงสุดแล้วเมื่อไหร่มาบอกว่าฉันว่าใครจะถึงก่อน
ลงล่างกันลงไปให้สุดซะอ่าโอเค ครับ
อืม
ต่างคนก็ขึ้นไปนู้นก็ขึ้นไปแบบเหมือนขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อะนะ
โอ้ยคือสุดเลยอ่ะลิฟต์ฟิวอันนี้ก็ลงไปปุ๊บอ่า
ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อะไรเงี้ยนะแต่ขณะที่พระนารายณ์ด้วยความมีซื่อตรงก็
เออ
อืม
ลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยฉันไม่เจอ
อืม
อ่า
เอ๊ยยังไงทำไมต้อง
ฉันก็ลงฉันก็ลงฉันไปเรื่อย
อ่า
แต่ส่วนพระพรหมเนี่ยขณะที่ขึ้นขึ้นขึ้นไปเผอิญระหว่างทาง
อ่า
ไปเจอเขาเรียกว่าต้น ไปเจอต้นไม้ชนิดหนึ่ง
อายา
อ๋อ
ต้นเกต
ต้น
โอ้
จะเป็นเหมือนคล้ายเหมือนต้นเกต
ต้นเกสอืม
ค่ะต้นเกต
ไม่รู้จัก
ต้นเกส
แล้วต้นเกต
ไม่ใช่แม่เกดนะ
ไม่ใช่แม่เกด
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
แม่เกด
นั่น
ประทานโทษ
แม่หนู
แหละค่ะนั่นแหละค่ะแบบจะไปเจอต้นนี้ก็เลยเหมือนประมาณว่า ก็คือแบบคิดว่าสูงแล้วก็ถามบอกอ้าวเจ้า
อ่า
เจ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะไรเงี้ย
อ่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ด้วยความเนี่ยฉันไม่ถึงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นอ่ะเราจะเอาท่านเนี่ย
อ่า
ติดมือไป
โอ
แล้วก็จะไปบอกว่าเนี่ยฉันอ่ะมาถึงแล้วเพราะฉันเจอของแล้วเพราะแต่ละคนลงไปยังไม่เจออะไรใช่ไหมอันนี้คือมาเจอเหมือนประมาณว่า
้ อ๋อ โอ้โห เออเออเห็นภาพเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว
มัน แสดงว่าเหมือนมันต้องเป็นกำเนิด
จุดสิ้นสุดละ
อ่า
อะไรสักอาจจะสิ้น
อ่า
อ่า
สุด
ถึงแล้วที่นี่
ก็เลย ลงมาต้นเกตจะดีเหรอท่าน
อ่า
<laughs> ดีตามฉันก็ตาม
อ่า
อืม
ลงมาก็เหมือนแบบตามก็มาบอกว่าเนี่ยฉันมาถึงก่อนแต่พอมาถึงปุ๊บก็บอกเนี่ยฉันถึงแล้วทีนี้ต้นเกตพออยู่ต่อหน้าพระองค์เนาะก็
อ่า อ่า
อืม
อ๋อ
ไม่กล้าพูด
โอ้
ก็เหมือนประมาณก็ไม่รู้จะพูดอะไรพระองค์ก็เลยประมาณว่า ก็เลยรู้เลยว่าพระพรหมน่ะไม่ซื่อตรง
เออ โอ
ว้า
ไม่พระ
ย
้ย
นารายณ์พอถึงขึ้นมาอ้าวพระพรหมถึงแล้วเหรอได้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แร
อ่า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 
อืม
กพระนารายณ์ก็ยอมรับนะว่าท่านแพ้แต่จริงๆพ
อืม อืมอืม
พระศิวะทะลุ
ระศิวะไม่พูดก็เลยให้
เกต
เนี่ยต้นเกตเนี่ยพูดบอกว่า
ต้นเกตพูด
เจ้าต้องพูดมาสิเจ้านี่คือจุด
อืม
สุดสิ้นสุดแล้วจริงหรือ
อ่า อืมไม่กล้าพูดสิ
ต้นเกตไม่กล้าพูด
อืม
ตายแล้ว
ไม่กล้าพูด
เศร้า
ว่าจริงๆเนี่ยยังไม่ถึง
สุดแล้วอ่ายังไม่ถึง
ข้านี่คือแค่ระหว่างทาง
อ่าระหว่างทางแวะก่อนนี่
ก็เลยรู้มาก็เลยด้วยตรงนี้ปุ๊บก็เลยเหมือนเป็น พระศิวะก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เลยเหมือนทำโทษว่า
อ่า
ให้พระองค์เนี่ยไม่มีเทวไลย
โอ้
นะรับหลังจากนั้นน่ะให้ทุกคนน่ะเหมือนแบบให้บูชาไม่ว่าจะเป็นรูปสมมุติหรืออะไรพระนารายณ์ได้แต่ไม่ให้แบบ
อืม
แต่จะไม่มีผู้ใดบูชาพระพรหมแล้วก็พระพรหมจะไม่มีเทวาลัย
โอ
เป็นของตัวเองนี่คือตำนานแรกที่ไอ้นี่มาเนอะแล้วก็คือเคยแล้วก็ไปอ่านหนังสือซึ่งมันตรงกับอันนี้ด้วยเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแต่จำไม่ได้แหละ
้ อืม นี่คือตำนานที่หนึ่ง
อ่านตำนานที่หนึ่งตำนานที่สอง
อ่า
อันนี้ด้วยความที่เทพอ่ะข้างบนอ่ะเขาชอบเหมือนจัดแบบปาร์ตี้อ่ะสังสรรค์ <laughs> อะไรเงี้ย
อืม ปาร์ตี้โอ้ดึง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 
ตึงตึง
พินพัน
ใช
ตึงตึงตึง่ตึง
ดึงดึง
ด้วยความที่ไปแต่ละงานเทพจะต้องเหมือนไปเป็นคู่
อ่
อ่
ต้องไปเป็น
า
า
คู่
เพื่อความสมบูรณ์
อ่า
เพื่อความ
แบบ
อืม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 
สมบูรณ์ก็เหมือนเขาเชิญไปในพิธีมันต้องไปเป็นคู่
อ่า
ก็เลยหันไปชวน นางฟ้าคือนางคายตี
อ๋อ
คายตีอ่ะท่านไปกับเราก่อน
อ่า
เอาซะอย่างนั้น
ไปไปกับเรา
อ่าอ่า
ก็เลยเพื่อไปในงานด้วยกันจะได้ไปเป็นคู่
อ่า
ควงกันไป
ได้ เออควงกันไปทีนี้พอไปถึงความรู้ถึงพระแม่สรัสวตี
อ่าอ่า อุยตายแล้
สวยละ
ว
ความรู้พระแม่สรสวตีก็ไป
สิ
งานเข้าที่เล้าเป็ด
เลยไปถึงงานพอไปถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บพระแม่สรสวตีรู้ว่านางคายตีอ่ะ
อืม
คือปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อเพราะว่า
ก็ไม่โกรธนาง
อืม
แต่หันไปบอกพระพรหม
พระพรหม
พระพรหมว่าด้วยความที่ท่านน่ะลบหลู่ไม่ให้เกียรติพระองค์นู่นนี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะฉันขอสาปให้ท่านน่ะ
ไม่ให้เกียรติดิฉันนะ เออ อ่า
ไม่มีคนเคารพ
โอ้
ไม่มีคนเคารพไม่มีคนแบบ นอกจากโดนพระศิวะบอกไม่มีไม่มีนี่แหละไม่มีอะไรนะเทวาลัยแหละ
อืม อืม
อันนี้บอกไม่มีคนเคารพไม่มีคนก้ราบไหว้บูชาอีกอะไรเงี้ยแต่ส่วนนางคายตีเนื่องจากพระพรหมพามาแล้ว
โอ อืม อืม
พามาด้วยความแบบจะด้วยยินยอมหรือไม่ยอมก็ไม่รู้
อ่าอ่า
ก็เลยเหมือนประมาณว่า ก็คือรับนาง
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีแบบคนอ่ะก็เหมือนก็จะบางคนก็จะมีแบบเหมือนเป็นปางบางทีบางรูปมันจะมีแม่พระแม่คายตีซึ่งบางคนมีบูชาด้วยนะพระแม่คายตีบางคนพูดถึงบางคนพูดถึงบางที่อะค่ะ
อืม อืม ครับ
คือเหมือนประมาณว่า บูชาพระแม่คายตีก็เหมือนบูชาอีกปางหนึ่งของพระแม่สรัสวตี
อืม อืม
เนี่ยค่ะมันจะเป็นประมาณนี้
เป็นประมาณนี้
ค่ะ
โอ้
แต่ทีนี้ด้วยพระแม่สรัสวตีอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอมาตรงแม่สรัสวตี
อ่ะกลับมาตรง
อ่าอ่าอ่า
เนื่องจากพระแม่น่ะ
นี้อ่ะ
เป็นเทพแห่งดนตรีแห่งศิลปศาสตร์เพราะฉะนั้นในทุกๆปีของอินเดีย
อ่า อืม
เป็นความเชื่ออยู่แม้กระทั่งในมหาลัยที่ครูรุ่งเรียนเองนะคะ
ที่เรียนใช่ไหม อ่าอ่าอ่าครับ
ที่บานารัสฮินดู University หรือว่าที่คณะ Performing Art
อืม
หรือว่าที่คณะ Education
อืม
ซึ่งเป็นคณะศิลปะการแสดงกับคณะ
อืม
ครุศาสตร์ประมาณนี้เอาพูดง่ายๆนั่นแหละก็จะจัดพิธีสรัสวตีบูชา
อืม
ทุกปีซึ่งตรงนี้มันจะเกิดในช่วงตอนฤดูวสันต์ปัญจบีช่วงวสันตฤดูหรือมันจะเป็นเทศกาลของวสันต์ปัญจบีเป็นบูชาเป็นพิธีไหว้พระสรัสวตีซึ่งมันจะเกิดในช่วง
อืม
จะจัดขึ้นในช่วงมกรากุมภา
อ่า ครับ ของทุกปี
ใน ใช่ทุกปีซึ่งจริงๆในจุฬาที่คณะอักษรศาสตร์จุฬา
ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมทุกปีไหม
ทุกปีก็ยังจัดอยู่เพราะว่าครูเพราะว่า
โอ้ ต้องไป
เคยเชิญเคยเชิญไปเป็นวิทยากร
อืม
อืม
วิทยากร ไปแสดงรำถวายภารตนาฏยัมในที่
อืม
อืม
จุฬาลงกรณ์เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะด้วยพิธีกรรมของเขาน่ะนอกจากจะมีการแบบว่าเอาเครื่องดนตรี
อืม
พวกคณะพวกศิลปกรรมมันพวกศิลปศาสตร์นะคะเขาก็จะเอาเหมือนพวกหนังสือ
อ่าฮะ
เอาหนังสือมาวาง
อ่า อืม
เนาะเอา เครื่องดนตรี
อืม
อุปกรณ์ต่างๆพวกนาฏศิลป์ก็จะเอาพวกกุงรู
อืม อ่าโอเค
กุงรูไปไหว้ไปวาง
พุงรูก็คือ
กุงรูคือกระพรวน
กำไลข้อเท้า
กับพวนกับพวน
ไม่ใช่กำไลกับพรวนข้อเท้า
แล้วสร้อยข้อเท้าใช่ไหม
กับพวนครับ
กระพุไม่ใช่ค่ะกุงรู
ที่มันกิ๊ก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 
ไม่ใช่สร้อยข้อเท้าจะเรียกว่ากระพรวน
กระพวน
กระพวนซึ่งมีความสำคัญในการแสดงนาฏศิลป์อินเดีย
อืม อ
อื
นะคะ
ืม
ม
ซึ่งขาดไม่ได้
อืม
เดี๋ยวเราค่อยเรามาพูดความ
ค่ะ
อีกที
สำคัญของกรุงรูอีกทีในตอนหน้าเนอะแต่นี่คือความสำคัญของแต่ละคือทุกคนก็จะเอาเหมือนหนังสือ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่ามาวางอืม
จะเอา คณะที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะการแสดงก็จะเอาเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เครื่องดนตรีต่างๆจะเอาพวกเหมือนชุด
อืม อืม อืม
จะเอาเหมือนกรุงรูเนี่ยมาวางเพื่
อืม
อืม
อในประลัมพิธี
อืม
และเสร็จแล้วก็จะมีพราหมณ์มานั่งสวดใช่ไหมคะ
อ๋อ
สวดทำพิธียักยาคือบูชาด้วยไฟ
อืม อืม
เหมือนเอาคีใส่อะไรใส่เสร็จปุ๊บเสร็จแล้วทุกคนก็จะเหมือนมาผูก เหมือนสายสิญจน์
ได้ สายสิญจน์
สายสิญจน์แล้วก็มาเอาเกิดนะคะเอาเกิดอะเหมือนให้ทุกคนกินถือว่าเป็นถือว่าเป็นปราสาทปราสาทในที่นี้คือเป็นขนมหรือเป็นอะไรต่างๆที่อยู่ในพิธีกรรม
อ๋อทาน อ่าอ่า อืม
ซึ่งเอามากินพอเสร็จแล้วมาแจกจ่าย
อืม
อ่า
กันคนละนิดละหน่อยเพราะถือว่าเป็นของทิพย์อันนี้ความเชื่อ
อืม ก็เหมือนเราลาของไหว้อะเนาะเออ
เหมือน อ่าก็เหมือนศาสนาคริสต์ก็เป็นไวน์
เพราะเดี๋ยว
อ่
แล้วก็
ใช่
า
ขนมปังอืม
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวจะไว้เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูเพราะว่ามีเพราะในพิธี
โอเค ไอ้ยา
อ่
ด้วยก็ได้เข้า
โอ
า
พิธีตอนส้มัยเรียน
ครับผมอ่าอ่า
ค่ะ
นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะมีพิธีกรรมนอกจากสวดเสร็จเรียบร้อยมีการร้องสรรเสริญก็จะมีการรำถวาย
อืม อืม อืม
การรำถวาย เป็นบทสวดแล้วก็รำถวาย
สักหน่อยไหมครับแก้ง่วงสักหน่อยไหมฮะ
อ๋อ
เอาละอาจารย์
โอมสรัสวตีนามาบิยัมวรดีคัมโรพินีวิทยารัมพรัมกริชามิสิทธาวตุเมสาตาเป็นบทบูชาพระแม่สรัสวตี
ไม่มีท่าเหรอครับ
บอกปุ๊บจัดปั๊บ
อ๋อมีค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ
<laughs> บอกปุ๊บจัดปั๊บ
<laughs> อ่า
นึกในใจบอกโอ้โหมันเอาแบบอย่างนี้สดๆตลอดเลยมีท่าด้วยไหมอ่ะอยากเห็น
เออ
มันก็จะมี
ท่าอยากจะได้แบบยืดสายมันจะได้แบบ
นะคะ
ทำร้ายครูหนู
เออ
นะคะ
โอ
ตลอดเลยนะคะ
นะ
้
พี่
คะ
ตลอดเนี่ยเออ
ชาติ
นะคะ
ใครมาก็โดนทุกคนเลยเออ
เออ โดนพี่ชาติ
โอมสรัสวตีนามาบิยัมวรดีคัมโรพินีวิทยารัมพัมกริชามิสิทธาวตุเมสาดา
โอ
โอ
ไปนะคะมันจะเป็นลั
้
้
กษณะของพระแม่สรัสวตีสัญลักษณ์คือมีถือพิณเนาะมี
อ่
อ่
การเขียน
านี่ไงก็ยังคอนเซปต์นั้น
า
หนังสือต่างๆอะไรเงี้
อยู่
อืม
ยค่ะ
ชัดเจนมาก
อืม
ค่ะ
โอ้ขอบคุณฮะอาจารย์ที่ทำให้ครับ
อ๋อแล้วประวัติของพระแม่สุรสวดีล่ะคะ
อืม
พระแม่สรัสวดี ด้วยความเด็ดที่ตำนานเขาเหมือนประมาณว่าเหมือนแบบบางตำนานก็บอกว่าเป็นลูกของพระพรหมบางตำนานก็บอกว่าแบ่งภาคมา
อืม
อ
แบ่งภาคจากพระพรหม
ืม อืมอืม
อืม
แบ่งภาคมาจากเหมือนแบบอ่าเหมือนแบ่งภาคมาจากร่างกายของพระพรหมเอาส่วนพระพรหม
อืม
อ่า
ออกมา
อืม
อืม
นะคะ
คือสร้างมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ ใช่เพราะการนี้โดยเฉพาะ
อ่า
สร้างมาเป็นแบบlimited edition ของตัวเอง
อ่า
โอ้โหเห็นภาพเลยโอ
อารมณ์นั้น ฉันไว้ใช้ของฉัน้คนเดียวไม่เผื่อ
โอ้ตายแล
ใช่คือส้
แผ่
ว
ร้างมาเลยฉัน
ใคร
อ่า
อยากได้แบบนี้
อ่า
อ่าเห็นภาพเลย
อะไรอย่างนั้น
อืม
ชัดเจน
นะคะเพราะเทพส่วนมากเทพน่ะเขาจะเหมือนแบบเขาจะสร้างเนาะ
อืม
อ่า
จะสร้างจากแบบส่วนต่างๆของจากพระองค์ว่าจะเป็นส่วนไหน
ใช่
อืม
อย่างเช่น
อืม
อย่างเช่นตอนที่เรารู้เหมือนแบบ พระศิวะเนี่ย
อืม
ก็เหมือนแบบหลายอย่างเหมือนกันนะ
เหงื่อบ้าง
อืม
เหงื่อบ้าง
อ่า
อืม
จากไฟไฟเหงื่อเนี่ย เหมือนแบบออกมาจากไฟมาจากเหงื่อความโทสะเอย
อื
อ่า
ม
จากดีใจก็มี
อ่าโอเคเสียใจก็มี
ให้มันหยดลงมาใช
อืมไป่ลงที่ไหนต่อไหนอะไรอย่าง
เรื่องของเทพท่านอืม
ใช่นั่นแหละ
เงี้ย
อืม
มันจะมีเป็นเหตุการณ์แต่ละคนด้วยลูกลูกของพระองค์
อืม
แล้วปอตำนานหนึ่งสองอันไหนน่าเชื่อถือมากกว่ากันพูดอย่างนี้ได้ไหม
พูดยากเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ
ได้ใช่ปะ
อ่าใช่
เออ
ไม่ขอวิเคราะห์ไงเนาะอ่า
ใช่
ใช่แต่
โอเค
แต่
อีกตำนานหนึ่งอ่า
อ่ะนิดนึงครับนิดนึงครับเชิญ
เรามีอีกตำนานหนึ่ง
อ่า
ท่านดรปายครับ
<laughs> อีกตำนานนี้ก็
อ่ะ
เราในฐานที่เข้าใจนะ
อ่าอ่าโอเคโอ
อ่า
ก็คือว่าพระพรหมเนี่ยท่านชอบให้พร
เคจัดไป อืม
อ่า
อื
ท่านให้ทุกคนที่บำเพ็ญถึงท่าน
ม อ่าฮะ
อ่าใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นอสูรเนี่ย
ใช่ ใช่
มักจะบูชาพระพรหม
โอ
ใช่
ท่านก็จะให้ตลอด
้
ใช่มีหลายเหตุการณ์
จนมีเรื่องแบบประมาณว่า เออขอให้ฉันเนี่ยฆ่าไม่ตาย
โอ้
อืม
จนกว่าที่ จะมีลูกของพระศิวะเกิดขึ้นมากับพระแม่ปารวตี
อืมอืม
ก็คือ เหตุการณ์เรื่องนี้
อ่า
นั่นแหละอัตการส่งอานั่น
ทำให้สวรรค์มันพัง
อ๋
แหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปหมด
อเละ
คือพังพินาศเละเทะ
นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
ไปหมดแล้วคนที่ยุ่งที่สุด
คือ
ก็คือพระนารายณ์ต้องคอยขึ้นมาปรา
ป่าอืม
บคนที่พระพรหมให้พร
อ๋อโอเค
พระศิวะก็จะเป็นครอบครัวที่ถูกทำร้าย
ใช่
อืม
ตลอด ก็เลยกลายเป็นว่าโดนทุกคนเนี่ยสาปไม่ให้เธอให้พรใครอีก
เห็นภาพเลย อืม อืม
จริง
แล้วนะ
อืมอืม
จริง
เออห้ามให้พรก็เลยไม่มีใครไหว้ไม่มีการที่จะอยู่ในพวกเทวาลัยแต่ว่าที่มามีเมืองไทยเนี่ย
อ่าฮะ อืม อ่าอ่า เพราะ
เพราะว่าเขาก็ดึงมาไง
อ๋อ
ตำนานสามโลกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอเค ดึงมาบางตำนาน
ด้วยคำว่า
สี่หน้าสี่ทิศ
ไม่ด้วยความว่าเป็นผู้สร้างด้วยแหละ
อืม
นะ
ถึงได้ตามตึกต
อ๋อก็เลยดึงมา
อืม่
างๆอะไรต่างๆคือแบบจะได้เหมือนแบบสร้างสำเร็จอะไรอย่าง
อ่า
อ่
อืม
เงี้ยนะด้วยความอันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ
า อ่า <laughs> จริงเขาไว้แบบว่ามีคนไทยจะคิดอย่างนี้สี่หน้าสี่ทิศดูแล
อืม อ่า
อ่าเหมือน
สี่ทิศ
อ่าเห็นภาพเลยโอ้
ดูแล
ซึ่งจริงไม่ใช่
นี้ตรงตรงตรง
<laughs> ซึ่งจริงไม่ใช่เขาถึงไปสร้างไว้ตามสี่แยกถนน
อันนี้คนมาคิดอย่างนี้อืม อ๋อ
ใช่ไหมคะแต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยถามว่าขอเราได้ไหมพระพรหมขออะไรก็ยังได้อยู่ณ
อ่าอ่า
ใช่เพราะพระ
อืม
ปัจจุบันนี้นะอืม
พรหมอะพระพรหมมาให้แบบ จริงๆในตำนานอะ
อืม
อืม
พระพรหมนี่แบบอสูรรู้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า อสูรอะขอเพราะไอ้นี่อยู่แล้วแบบมันไม่พอขอปุ๊บมันเอาไปทำเอาไปแปะแบบแปลงสารอยู่แล้วแหละพอได้พรมา
อ่า
อ๋อ
ปุ๊บไปสร้างความเดือดร้อนอยู่แล้ว
อืม
บางทีแบบหลายเทพหลายองค์ก็เตือนแต่เขาบอก
อืม
อืม
ไม่ได้ขอฉันฉันพอใจ
ขอต้องให้
อ๋อ
ฉันต้องให้ <laughs> ฉันพอใจ
อ่าคือแบบว่า ปฏิเสธไม่ได้
อืมอืมอืม
มันเหมือนไอ้นี่ด้วยนะว่าด้วยเทพน่ะด้วยเหมือนประมาณว่าเขาได้มีหน้าที่มาว่ามีหน้าที่ให้
อารมณ์นั้น อ่า
อืม
อ่า
พร
เป็นผู้ให้บำเพ็ญถึงที่สุด
ถ้าหน้าที่ให้พร
อืม
ฉันก็ให้
ใช่
อืม
แต่ก็มีเงื่อนไข
ใช่
อ่า
แต่ว่าเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขที่ท่านให้อ่ะท่านก็จะรู้อยู่ว่ามันจะต้องมีคนแก้
คนอื่นต้องเป็นคนได้
อ๋
อ่าใช่
ให้แล้วเนี่ย
คือท่านเป็นคนให้แต่
อโอเคโอเค
มันจะมีคนแก้
ไม่ได้แก้เอง
อื
อืม
คนแก้พระศิวะกับพระนารายณ์
ม
ใช่
ตลอด
พระนารายณ์ก็แก้ไป
แต่ท่าน คนก็เลยเหมือนจะขอพระพรหม
อ่า
อันนี้ก็ได้ยินได้อ่านมาเหมือน
โอ
ใช่ไหมคะ
กัน
้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
เออซึ่งหนูอ่ะก็
ชัดเจน
ขอเยอะมาก
จะเชื่อตำนานนี้มากกว่า
อืม
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสยึดติดกับที่ไหนอะไร
อ่า
อ่าใช่
เงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคนจีนคนมาเลเนี่ยก็เข้าใจว่าพระพรหมเนี่ยเป็นพระไทย
อ่ะ อ่า
อ้าวเพราะว่าเขาบินมาจากต่างประเทศเพื่อมาไหว้พระพรหมที่เอราวัณ
ไปซะแล้ว เพื่อที่จะมาไหว้อืม อ่าอ่า
เขาจะเรียกว่าสือเมียนฝัว
อ่าอ่า
อ่า
สือเมียนก็คือสีหน้า
อ่าอ่า
ฝัวก็คือพระก็คือพระสีหน้า
อืมพระสีหน้าอืม
หลายคนก็จะมาไหว้มาอะไรกันก็แบบนับถือกันเยอะแยะมากมายซึ่งตอนนี้ใครที่ยังอยากขอพระพรหมก็ยังขอได้อยู่
อืม
จ้ะก็บางทีมันอาจจะเป็นการแบ่งประเทศกันแล้วแบ่งประเทศกันเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยตำนานบอกไม่ให้ไหว้ไม่ให้มีเทวาลัย
อ๋อ เออ อืมอืม
ใช่
ก็แสดงว่า
เราอยู่บ้านเราเราก็ไหว้ไปตามปกติ
พระพรหมบ้านเราไหว้และได้พรจริงอ่า
ใช่
ก็คือเหมือนประมาณว่า
โอเคชัดเจน
ด้วยเป็นเทพผู้สร้างนั่นแหละ
เคลียร์ อืมอืม
อืม
คือสร้างแล้วจะได้เหมือนคงอยู่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
แล้วพระศิวะบ้านเรามีไหม
ประมาณนี้
พระศิวะมีเยอะ
โอ้พระศิวะเราเยอะมาก
มีเยอะเหมือนกันใช่ไหม
มีเยอะ
เยอะเยอะมากอุ้ยหลาย
วัดแขกนะเนาะ
ก็มี
ที่เลย
ขอแล้วได้ไหมอาจารย์ถามตรงนี้ก่อนได้ไหม สั้น
ปลายปลาย องค์หลักปลายคือพระศิวะ
ๆอ่า โอ้
คือไปขอทุกอย่าง
คิดว่าเหมือนกัน
อืมอืม
เคยลองก่อนที่จะมาเป็นเนี้ยท่านคือคนที่มาบอกเลยคือองค์ที่มาบอกเลยว่าจะอยู่หรือจะไป
อ่าอ่าอ่าแชร์หน่อยแชร์ อ่า อ่า
จะทำหรือจะไม่ทำ
อ่าอ่า
แล้วแม่ก็เลยเขียนพร10ข้อถ้าให้เขียนพร10ข้อแล้วถึงเวลา3
โอ้
ปีติ๊ก
โอ้
ครบ10ข้อ
อืม
คือไปจะขอเรื่องความรักเรื่องอะไรไปก็จะขอจากท่านพระศิวะไปจะเรียกท่านพ่อตลอด
อืม อ่า
ใช่แล้วก็มีเรื่องสมมติเรื่องเรียนปอเอกเงี้ย
ครับ อืม
ใช่
อ่า
ก็บนไปบนใครรู้ไหมบนพระพรหม
เรื่องเหมือนกัน
<laughs> ก็คือเราก็เลือกบนให้ถูกตามแต่ละองค์ค่ะ
อ่า ชัดเจนอีกหนึ่งพระนารายณ์บ้างเอออีกหนึ่งเทพ
อืม เออพระนารายณ์
บ้านเราเนี่ยเออ
พระนารายณ์บ้านเราคนไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ไหมมีที่เป็นดังก็คือที่ไปอเมริกาคือนารายณ์บรรทมศิลป์แค่หินเท่านั้นแหละ
ใช่ อ่าไอ
เอออันนั้นน่ะที่
แท่นนั้นเท่านั้นเองแล้วก็
เออเท่านั้นเองไม่มีเนาะ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีเนาะพระนารายณ์บ้านเรา
ส่วนมากจะเหมือนอยู่แทรกอยู่ในวัดแต่ไม่ได้มีวัดเป็นแบบ
อืม
อ่าอ่า
ของตัวเองยังไม่ค่อยเคยได้ยิน
ใช่ อ่า
แต่เหมือนแบบอยู่ในส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
ในเทวาลัยนั้นๆ
ซึ่ง
อืม
อะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะปายมองแบบนี้นะคนไทยเนี่ยเว
อืม
ลาเรารับวัฒนธรรมอะไรมาเนี่ยรับมาแค่ครึ่งเดียวเราไม่ได้รับมาทั้งหมด
อ่ะ อ๋อ ไม่เอามาหมด
ซึ่งเราไหว้พญานาคใช่ปะ
อืม
พญานาคเนี่ย เจ้าของพญานาคคือพระนารายณ์
อ่า
ใช่
แต่เราไม่ไหว้พระนารายณ์
นี่ไง โอ้เห็นภาพเลยนะถ้าอาจารย์พูดอย่างเงี้ย
แล้วยังไงล่ะใช่ป่ะคะ
เห็นภาพเลย
อืม
แต่คนรู้จักอวตารคือแบบพระนพระรามเงี้ยพระกฤษณะอย่างเงี้ย
อ่า พระรามก็เป็นรามสีดารามเกียรติ
เป็นมนุษย์
อ่าอ่า
อ่
ใช่แต่
อ่า
า
ว่าถ้าอินเดียน่ะแต่ถ้าอินเดียน่ะเขาให้ความสำคัญนะ
โอ
มาก
้
อืม
สำคัญมากพระนารายณ์สีดา รามกฤษณะพระกฤษณะ
อ่าอ่า
อืม
เขาเชื่อว่าปางกฤษณะเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็น พระศิวะนี่คือเป็นเทพเจ้าแห่งการฟ้อนรำใช่ไหมคะฟ้อนรำแต่พระกฤษณะเนี่ย
อืม
อืม
เป็นเทพเจ้าแห่งการละคร
อืม
การละคร
การละครแต่การละครเมืองไทยไหว้อะไรพระพิฆเนศ
แต่เอ้ยไม่แต่หน้าศิลป์น่ะเขารวบหมด
อืมนี่ไง
ไม่ว่าจะเป็นดนตรีดนตรี
อ่า
อ่า
นาฏศิลป์เขาไอ้นี่เลย
ต้องไหว้ทั้งหมด
พระพิฆเนศพ่อแก่
อืม
อ่ะแต่ไม่มีพระศิวะ
ประมาณนี้ อันนั้นเขาทำพิธีเหมือนแบบไอ้นี่เฉยๆเป็นแบบทำพิธีตอนพิธีไหว้ครูใหญ่มีหมด
อ่า
อ๋อ
เลยมีทั้งพระศิวะพระนารายณ์
อืม
อืม
พระพรหมเลยตั้งข้างบนและเสร็จแล้วก็จะมีปัญจสิงขรนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่าง
อ่าอ่า
อืม
เงี้ยมีหมด
ซึ่งจริงๆองค์ที่ควรไหว้เป็นประจำไม่ได้ไหว้
อืม
ใช่ป่ะคะเออมันก็
ชัดเจน
นั่นแหละเขาจะไปขึ้นตรงนั้นเฉยๆแต่ว่าพอเรียกหรือบูชาอะไรก็
เป็น อืม
อืม
จะเป็นพ่อแก่พระพิฆเนศพ่อแก่พระพิฆเนศ
อืม
อืม
จริงๆแล้วแบบ
ชัดเจน
มันไม่ใช่คนละอย่าง
แล้วพระพิฆเนศในเมืองไทยตอนนี้เป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ยังมีคนไหว้อยู่แต่ก็มีหลายเสียงที่พูดอะไรแปลกๆออกมาแต่เราก็ไม่พูดเนาะ
อืมอืม
ใช่แต่
ครับผม
พูดเรื่องพระกฤษณะดีกว่า
อ่าอ่าอ่าครับ
พระกฤษณะเนี่ยเวลาไปขอนะเราจะขอเรื่องธุรกิจ
ณตอนนี้นะ อืม โอ้ย้ำให้ดีนะครับพระกฤษณะคือเรื่องธุรกิจ
ใช่ทำธุรกิจ เรื่องธุรกิจเรื่องเงินพวกเนี้ยขอได้ดีเลยใช่
อืมอืม ชัดเจน
จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะขอท่านได้
คือการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับพระกฤษณะจำไว้เลยในบ้านเรามีไหม
ใช่ อืม ก็มีแถวโบสถ์พราหมณ์
อ่าใช่เห็นอยู่
น่าจะมีอยู่ อ่า
อ๋อ
จะเป็นลักษณะ
วัดแขกนี่มีไหม
วัดแขกมีอยู่
วัดแขก
วัดแขก
มีพระกฤษณะเหรอไม่
มีตรงมุมเลย
อืม
อ๋อจะได้รู้จุดอ่า
มุมข้างหลังเลยแบบเหมือนถือไอเนี่ยที่
ค่ะ
อ่า
แบบพอตอนที่องค์ใหญ่ใช่ไหมแล้วทางขวาจะเป็นพระอาจะเป็นพระศิวะปาร
อืม
อืม
วตีแล้วมาที่เรียงตรงเนี้ยที่มีแบบ
อ่า
ที่มีตรงเนี้ยพระสรัสวตีอะไรที่ตรงเนี้ยอาจจะมีพระกฤ
อืม
อืม
ษณะตรงนั้นด้วย
โอ้ดีเลยนะหลายคนจะได้ไปไหว้แต่ว่าที่วัดพราหมณ์มีแสดงว่าเสาชิงช้าสิ
ใช่ก็ไปได้ วัดพราหมณ์ที่รวมเป็นของวัดพระวิษณุหรืออะไรสักอย่างนะคะตรงนั้น
อ่า ครับผม
แต่ว่าถ้าไหว้ไหว้กลุ่มพระนารายณ์
ที่โบสถ์พราหมณ์
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย ถวายเหล้าเราจะได้ตามที่ขอ
โอเคนี่ฮะวันนี้ค่อยๆดึง
อ่า ใช่ไหม
จากอาจารย์เร็วถวายเหล้า
อืมใช่แต่ว่าพระพรหมก็จะเป็นพวกช้างไม้นางรำการละคร
จะได้ อ่า อืม
อ่าอะไรที่บันเทิงบันเทิงท่านก็จะชอบแบบนั้น
อืมครับผม อืม
ใช่
ที่ว่าจำได้ว่าเหมือนที่ท่านเป็นคนแบบให้แบบ ที่เป็น ตำนาน
อืมฮึ
พระเวททั้งสี่อ่ะที่ท่านเหมือนให้แบบ
อ่า
ที่ว่าบนสวรรค์อยากให้มีแบบบันเทิงขึ้นมา
อ๋อ
อ่า
ถึงได้ทำพระเวทขึ้นมา
โอเค
อ่าที่ท่านถือที่มือหนึ่งกำเหมือนหนังสืออะค่ะ
สี่พระเวทนั่นไง
อืม
อันนั้นก็คือพระเวทใช่ไหม
อันนั้นคือพระเวทค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนเลยวันนี้ได้เยอะเลยนะ
อืม อ่า
วันนี้ได้ หลายองค์เลยนะครับผมชัดเจนมากวันนี้นะครับก็เช่นเดิมฮะขอบคุณอาจารย์ดรรุ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เทปหน้าเทปหน้ามาตามกัน
อาจารย์
ค่ะ
ต่อว่า
ขอบคุณ
นะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับช่วงนี้เรามีท่านดรอาทิเทพ
เออ ใช่ อ่า
ท่านผศใช่ไหมฮะ
สอแล้ว
สอแล้วใช่ส
สอแล้ว
อ
สอดอลอเออ
ดรบรรจบ นะครับแล้วก็มีดรปาย
เออ
มีดรรุ่งนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายหลายดรที่สนใจ
เราก็รวมๆกันมา
ใช่ใช่ก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้ในแต่ละแขนงนะสุดท้ายแล้วมันก็อยู่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ซึ่งกันและกันนี่แหละผมว่ามันหนีไม่พ้นกันเลยนะ
อืมมันหนีไม่พ้นคือถ้าสมมุติเอาเรื่องของอาจารย์บรรจบอาจารย์อิเทพมาผสมกันมาร่วมกับของคุณลุงปุ๊บมันเรื่องเดียวกันแหละ
จริงๆอ่าอ่า อ่า โอ้ชัดเจนมาก
<laughs> แค่หนังเรื่องใหญ่เท่านั้นเองอาจจะดูนานหน่อย
อ่า อ่า ใช่ใช่
แต่ได้ความรู้
แต่ว่าได้ความรู้นะแล้วก็ลองไปทำตามจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต
อืม ใช่ค่ะ
จ้า
นิดนึง
จ้า
อืม
ค่ะเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงที่ว่า
อ่า จำชื่อใช่ปะ
สติ
อ่าอ่า
ไม่สติด้วยหนึ่งก่อนสติก่อนที่ว่าจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า อ่า
ในอินเดียน่ะเมื่อก่อนเนี้ยมันมีประเพณีตอนที่แม่พระแม่สติที่เผาตัวใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
อืม
มันจะมีลัทธิหรือ พิธี พิธีสติ
อืม
อืม
สมัยก่อนอินเดียมีโดยที่ว่าพอถ้าเกิดสามีตายปุ๊บเผาปุ๊บผู้หญิงน่ะจะ
อืม
ต้องกระโดดเข้ากอง
กระโดดตาม
โอ้ย
ไฟ
ถึงจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ไม่รู้แต่ต้องทำ
ใช่ ต้องท
โอ้
คือแบบ
ย
พวกสามีพวกอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าก็คือต้องตายตามไปอะไรงี้เลย
อ๋อตายแล้ว
จนตอนหลังเนี่ยจนด้วยความที่แบบ มันมีทั้งคนที่เต็มใจเหมือนประมาณว่ารักสามีมากกระ
ไม่กับไม่เต็ม
ำอืม
โดดไปแต่คนที่ไม่อยากจะตายก็มีอะไรเงี้ย
อ่านะ อ่า
เออ
ก็เลยทำให้เหมือนรัฐบาลอินเดียพอมาตอนหลังเนี่ยค่ะ เขาไอ้นี่แหละ
ต่างห้าม
เขาห้ามสั่งห้ามประเพณีแล้วประเพณีศักติ
อ๋อโอเคโอเค แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือตามเลย
ใช่
โอ
คือไม่รู้ว่าต้องให้กระโดด
้ ตายแล้วยอมไม่ยอมก็โอ้ตายตายชีวิต
ตอนนี้แต่เขาไอ้นี่แล้ว ใช่
ใช่
มนุษย์
ค่ะ
เศร้าเนาะ
โอ้
แล้วก็มีอันนู้นตอนนั้นอีกอันหนึ่งที่ว่าเรื่องกะเพรา
อ่า อ่ะโอ้โหไม่
อ่
เออ
จบฮะ
ากะเพรา
กะเพรา
อ่ะติ่งกะเพราครับวันนี้ติ่ง
กะเพรา
ติ่งกะเพรา
กะเพรา อืม
ติ่งกะเพราตอนนั้นที่พูดบอกว่ามัน จริงๆมันชื่อ ประเพณีตุลสีวิวา
อืม
ตุลสีนี่คือกะเพรา
อืม
ที่เขาไม่ได้บอกว่าให้ท่านไปเกิดเป็นกะเพราเขาบอกว่าให้ท่านไปเกิดเป็นตุลสี
อืม
ตุลสีคืออะไร
ตุลสีคือชื่อของกะเพรานั่นแหละ
อ๋อ
แต่เราเรียกเป็นกะเพรา
อ่าอ่าอ่า
เป็นใบกะเพราแต่ว่า
อืม
พระนารายณ์เหมือนว่าไปเกิดเป็นตุลสีก็คือเป็นใบกะเพรานั่นเอง
อ่า อ
นั่นแหละ
ชัดเจืน
ม
เขาเรียกว่าตุลสีวิวา
อ๋อ
มันช่วงวสันต์ปัญจบีก่อนที่จะถึงตอนที่ช่วง ก่อนที่จะมาเข้าช่วงวิสันปลายฝนต้นหนาวมันจะ
ปลายฝนต้นหนาว
อืม
มีพิธีที่ว่าไอ หินสารคามอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่ชลันดาแล้วก็ที่แบบติดชื่อเอาไว้ว่าแม่
อื ม
อ่า
นางคนนั้นที่ไม่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อืม
อืม
ชื่อวิลันดา
อ
โอ้นี่ไง
วิลันดา
ืม โอ้
มาหมดเลย
อ่า
มา
ถ้าแกลืมอะไรอีกเทปหนึ่งมาแกตอบหมดอ่ะชัดเจนฮะนี่แหละฮะต้องแสดงว่าต้องติดตามทุกคลิปไง
ค่ะค่ะ
ใช่ต้องติดตามไม่งั้นก็จะรู้
ถ้างั้นจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เออ
อ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
นะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณคร
จ้าสวัสัดี
ค่ะ
บต้องลาไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ยังเราไม่ติดอะไรกันแล้วเนาะ
อ่า